สวัสดีครับน้องๆครับก็กลับพบกับพี่ไตอีกครั้งนะครับสำหรับการติวเนื้อหาฟิสิกส์ครับเทปนี้นะครับจะเป็นเทปสำหรับคนที่ต้องการจะสอบ PAT สองนะครับในเวลาใกล้แล้วนะครับนะที่เราเป็นโค้งสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเทปนี้เนี่ยพี่จะไม่พูดถึงเนื้อหาพื้นฐานหรือว่าพิสูจน์สูตรใดๆเลยนะครับพี่จะพูดถึงเฉพาะว่าตัวเนื้อหา PAT สองที่ออกกันมาในช่วงปี ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ ห้าสี่เนี่ยนะครับ มันมีข้อสอบแนวไหนบ้างนะครับแล้วก็แบบไหนที่น่าจะออกนะครับจะว่าเป็นการเก็งข้อสอบก็คล้ายๆอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าพี่นำข้อสอบมาสรุปรวมแล้วก็แบ่งเป็นเรื่องๆนะครับทำให้ดูทีละเรื่อง นะเราได้เห็นว่าแต่ละข้อมันทำยังไงนะครับแล้วก็เห็นความคุ้นเคยของโจทย์ นะสำหรับแนวทางแรกที่มักจะออกข้อสอบใน PAT สองนะครับก็คือกลุ่มข้อสอบแรกชุดแรกเลยนะครับต้องเจอทุกต้องเจอทุกปีนะครับก็คือกลุ่มในหัวข้อบทนำและการวัดนะครับ บทนำและการวัด นะครับ เรื่องที่เขาจะเล่นบ่อยๆนะครับก็คือเรื่องเลขนัยสำคัญนะครับเลขนัยสำคัญ แล้วก็เรื่องของหน่วยครับ นะและของการวัด ไม่พ้นสามเรื่องนี้นะครับดูตัวอย่างเลยนะครับอย่างเช่นในทางซ้ายมือเห็นไหมครับจะเป็นโจทย์นะครับของเอ่อเนื้อหาวิชาฟิสิกส์นะครับ PAT สองนะในปี ห้าสองนะครับมีนาคม ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาข้อสอบ PAT สองเนี่ยนะครับเขามักจะ ให้ค่า G เรานะครับเป็น เก้าจุดแปด ดังนั้นเนี่ยเราคำนวณนะครับคิดค่า G เป็น เก้าจุดแปด เสมอนะครับระวังอย่าใช้ค่า G เป็น สิบ โดยเด็ดขาดนะครับดูข้อ เจ็ดสิบสามกันก่อนครับสำหรับเนื้อหานะเขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งครับวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมหนึ่งนะครับได้ ห้าจุดเจ็ดสอง เซนติเมตร เขาควรบันทึกรัศมีวงกลมนี้กี่เซนติเมตรนะครับ อ่ะ อย่างข้อนี้เนี่ยอย่างข้อนี้นะครับเรียกว่าไม่ต้องคำนวณเลขเลยเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าการคำนวณเส้นผ่านศูนย์การคำนวณพื้นที่วงกลมนะครับหรือรัศมีของวงกลมเนี่ยนะครับ ดูนะครับเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาถูกไหมครับเขาให้ตัว D เส้นผ่านศูนย์กลาง diameter นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากได้รัศมีอยากได้ r นะครับเอา d หารสองก็จบแล้วถูกไหมครับ เผอิญว่า d เนี่ยเป็น ห้าจุดสองเจ็ด นะครับหารสองหลักคำนวณเลขนี้สำคัญนะครับถ้าเป็นการคูณถ้าเป็นการคูณนะครับการคูณหรือหาร นะครับให้ตอบ คำตอบนะครับตอบ answer นะ มีนัยยะสำคัญนะครับ เท่ากับนัยยะสำคัญ น้อยที่สุดครับ นะครับน้อยที่สุดเสมอ นะครับการคูณหรือหารนะครับให้ตอบคำตอบนะครับให้เท่ากับนัยยะสำคัญน้อยที่สุดเสมอนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างข้อนี้นะครับ ห้าจุดสองเจ็ด นะครับมีเลขสำคัญกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สามถูกไหมครับดังนั้นคำตอบในข้อนี้น้องดู choice ครับ เห็นไหมครับ choice เนี่ยมันเรียงเลขนี้สำคัญมาเลยเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็ตอบ choice ที่มีนัยสำคัญนะครับเท่ากับเท่ากับที่เราที่เรามีคำตอบมันเองนะครับคำตอบข้อนี้นะครับอาจจะต้องตอบเท่ากับ สองจุดหกสี่ ครับ เห็นไหมมีนัยสำคัญมีสามตัวเท่ากันเลยนะครับ โอเคนี่คือแนวแรกนะครับการหาเลขนัยสำคัญที่มาดูต่อไปในข้อต่อมาแนวที่สองนะ ที่เรามาดูกันต่อในข้อต่อมานะครับว่ามาครับมากันที่ข้อสอบ PAT สองนะครับสำหรับ กรกฎาคมนะครับปีสองห้าห้าสองน้องจะเห็นว่านะครับมันออกปีละข้อจริงๆนะลองดูต่อมานะครับ มาดูกันที่ข้อเจ็ดสิบสามครับเจ็ดสิบสามเนี่ยนะครับหัวข้อเริ่มต้นมานะดูก็รู้นะครับเป็นข้อสอบเลขนัยสำคัญผลลัพธ์นะครับของ สิบหกจุดเจ็ดสี่ บวก ห้าจุดหนึ่ง นะครับมีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคือเท่ากับตัวเลขในข้อใดครับเป็นการถามนั่นเองว่ามันเท่ากับกี่ตัวนะครับเพราะแต่ละข้อเห็นไหมครับมีนัยสำคัญเนี่ยที่ไม่เท่ากันนะครับข้อหนึ่งนัยสำคัญมีสามตัวนะครับข้อสองข้อสามข้อสี่ก็ไม่เท่ากันเห็นไหมครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะคิดยังไง การบวกเลขนัยสำคัญนะครับ การบวก นัยสำคัญ นะครับเอา ทศนิยมนะครับ น้อยสุดเป็นหลัก นะขออนุญาตใช้ลายมือเร็วนิดนึงนะครับค่อนข้างรีบเพราะว่ามีเนื้อหาเยอะทีเดียว อ่ะทีนี้เราดูนะครับโจทย์คือ สิบหก จุดเจ็ดสี่ นะครับบวก ห้าจุดหนึ่ง ครับ เราไม่ต้องแคร์เลยนะครับว่ามันบวกได้เท่าไหร่ไม่สนใจครับบวกบวกได้อะไรก็ได้นะครับอย่างในข้อนี้เนี่ยเราบวกให้ดูตรงๆนะครับแต่จริงๆน้องไม่ต้องไม่ต้องคิดก็ได้นะครับบวกเท่าไหร่ สี่ แปด สิบเอ็ดนะครับหนึ่งทดหนึ่งได้ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่ ครับแต่เวลาตอบนะครับเราไม่สามารถตอบ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่ ได้เพราะว่าเลขบริเวณนี้ครับ มันโหว่หายไปนะครับเป็นเลขที่มีความไม่แน่นอนสูงก็คือเราไม่รู้ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ดังนั้นเลขสี่เนี่ยจึงเชื่อถือไม่ได้ นะครับเพราะมันไม่รู้จริงต้องบวกอะไรนะครับมันเชื่อถือไม่ได้ นะบริเวณนี้โหว่หายไปนะครับเราจึงตอบเลขนี้ได้แค่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับซึ่งถือว่ามีนัยสำคัญแค่ สามตัว นะดังนั้นเราเลือกคำตอบที่มีนัยสำคัญแค่สามตัวครับคำตอบนั้นคือข้อ หนึ่งเห็นไหมครับข้อหนึ่งนะครับนัยสำคัญมีแค่สามตัวนะ ครับตอบข้อหนึ่ง เห็นไหมครับเมื่อตอนมีนาคมห้าสองก็เล่นการคูณนะครับพอเป็นกรกฎาคมก็เล่นการบวกที่มาดูต่อครับยังมีต่อนะครับใน ข้อเจ็ดสิบสามของตุลาคมปีห้าสองครับสำหรับตัวข้อสอบนะครับของทั้งปีห้าสองและห้าสามนะครับแล้วก็ห้าสี่นะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับในลิงก์ที่พี่แนบไว้ข้างใต้วิดีโอนะครับ กลับมาต่อกันที่ข้อสอบ PAT สองนะครับของสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าห้าสอง เราจะมาดูกันที่วิชาฟิสิกส์นะครับในข้อเจ็ดสิบสามเป็นต้นไปสังเกตนะครับสามครั้งที่ผ่านมานะครับเขาใช้ G เป็น เก้าจุดแปด หมดเลยนะครับเห็นไหมครับ นะโอเค นะครับมาดูข้อเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามมาเล่นเรื่องหน่วยครับ เจ็ดสิบสามเอาอ่านดูก่อนนะครับเพราะว่าที่ T เป็นแรงตึงในเส้นเชือกนะครับแล้วก็มีหน่วยเป็นนิวตันนะครับมีหน่วยเป็นนิวตัน นะแล้วก็หรือกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีนะครับข้อนี้ใจดีมากนะครับอุตส่าห์บอกด้วยว่านิวตันคือกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าโจทย์ไม่บอกนะครับเราคงควรจะรู้ได้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรครับต้องสังเกตนะครับ นิวตันคือหน่วยของอะไรเอ่ย แรงจริงไหม F เท่ากับ M คูณ A นะครับ M หน่วยอะไรครับ หน่วยกิโลกรัม A หน่วยอะไรครับ หน่วยเมตร ต่อวินาทีกำลังสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยหน่วยกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองเนี่ยนะครับเรียกรวมกันว่านิวตัน นะนี่คือเรื่องของการเปลี่ยนหน่วย การเปลี่ยนเป็นหน่วยอนุพันธ์นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าให้มิวนะครับเป็นมวลของเชือกต่อความยาวนะครับ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อเมตร ปริมาณ root t ส่วนมิวมีค่ากับปริมาณใด จริงข้อนี้นะครับ ถ้าใครที่อ่านเรื่องคลื่นมาแม่นๆนิดนึงนะครับ น้องๆก็จำได้ว่าอัตราเร็วของคลื่นในเส้นเชือก ของคลื่นในเชือกนะครับ มีค่าเท่ากับ square root t ส่วนมิว นะเมื่อมิวเมื่อ t คือความตึงเชือกแล้วก็มิวคือ มวลต่อความยาวนะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ไม่เป็นไรน้องๆดูนะครับ ถ้าเราว่าแล้วเรามาใส่ในสมการตามที่มันบอกนะครับ มาพิจารณาเรื่องพิจารณาเรื่องหน่วยนะครับ t ในหน่วยนิวตันก็คือกิโลกรัม เมตรคูณเมตรนะครับ หารด้วยวินาทีกำลังสอง อันนี้คือชิ้นบนนะครับ ทีนี้ชิ้นล่างครับมิวเนี่ยคือมวลต่อความยาวตามชื่อเลยนะครับ มวลต่อความยาวคือมวลคือกิโลกรัมครับ แล้วหารด้วยแล้วหารด้วยแล้วหารด้วยความยาวครับ ก็คือความยาวเป็นเมตร m เป็นเมตรนะครับ ถ้าเรากลับ m ขึ้นข้างบนนะครับ มันใน root ใน root จะได้เป็นอย่างนี้ก็คือ square root ของกิโลกรัม เมตรกำลังสองนะครับ ต่อวินาทีกำลังสองแล้วหารด้วยกิโลกรัม ก็จะเห็นว่ากิโลกรัมตัดกันได้อย่างง่ายดายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใน root นะครับจะเหลือแค่เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เมตรกำลังสองต่อวินาทีกำลังสองนะครับ หน่วยที่ออกมาเป็นเมตร per sec นะซึ่งเป็นหน่วยของความเร็ว เป็นหน่วยของความเร็วนะครับ ดังนั้นตอบข้อหนึ่ง นะครับ แล้วเราจะเห็นว่าถ้าเราสามารถจำสูตรได้ค่อนข้างแม่นยำในหลาย ๆ เรื่องนะครับ คือจำสูตรได้เยอะเนี่ยบางทีช่วยเราได้มากนะครับ โอเค อันนี้คืออันนี้คือกรณีแรกนะครับ เรื่องของบทนำและการวัด เดี๋ยวจะมาต่อกันนะครับ ในหัวข้อต่อมาคือโจทย์ลักษณะของการเคลื่อนที่เส้นตรงออกยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อกี้นะครับเราพูดถึงแนวทางข้อสอบของข้อสอบบทนำและการวัดไปแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของนัยสำคัญนะครับ แล้วก็เรื่องหน่วย ทีนี้อันที่สองต่อมาครับบทที่สองที่เราเรียนกันตอนม สี่ ใช่ไหมครับคือข้อสอบเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาไล่ตามบทเลย บทที่สองนะครับเป็นการพูดถึงข้อสอบเรื่องการเคลื่อนที่เส้นตรงนะครับ แนวแรกที่จะเล่นกันนะครับ ก็คือแนวที่ถามตัวแปรที่น้องๆเนี่ยมักจะไม่คุ้นเคย คือแน่นอนครับทุกพี่ทุกคนที่จะมาสอบเข้า PAT ตอนนี้นะครับ ทุกคนต้องสามารถท่องไอเนี้ยได้นะครับสี่สูตรหลัก ของการเคลื่อนที่เส้นตรงจริงไหมครับไอ v เท่ากับ u บวก at s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองทุกคนท่องได้แน่นอนครับแต่หลายคนครับจะจำสิ่งนี้ไม่ได้คืออัตราเร็วเฉลี่ยครับ อัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกครับสิ่งที่ทุกคนจำไม่ได้ครับ คืออัตราเร็วเชิงสัมพัทธ์ v สัมพัทธ์ นะครับ และนิยามของอัตราเร็วและความเร็วนะครับ v กับ v เวกเตอร์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เล่นมาตลอดช่วงสามช่วงห้าสอง ห้าสามและห้าสี่นะครับของโจทย์ PAT นะอ่ะที่เราจะมาดูกันว่าโจทย์ที่ว่าที่บอกว่ามันเล่นอย่างเงี้ยนะครับมาเล่นอะไรกัน เรามาดูตัวอย่างครับในข้อเจ็ดสิบสี่นะครับสำหรับมีนาคมปีสองห้าห้าสอง ข้อเจ็ดสิบสี่นะครับก็ต่อข้อเจ็ดสิบสามเมื่อกี้นะครับบอกว่าชายคนหนึ่งเนี่ยขับรถบนทางตรงนะครับด้วยอัตราเร็วสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเป็นระยะทางสิบกิโลเมตรครับแล้วขับต่อด้วยอัตราเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระยะทางอีกสิบกิโลและขับด้วยอัตราเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับระยะทางอีกสิบกิโลถ้าเราอ่านแค่นี้นะครับเราต้องว่าเหตุการณ์ให้ได้นะครับเหตุการณ์คือเคลื่อนที่สามจังหวะ สามขั้นตอนนะครับขั้นแรกนะครับช่วงแรกเนี่ยเคลื่อนที่ไกลสิบกิโล นะครับอัตราเร็วคือสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงที่สองครับวิ่งอีกสิบกิโล อัตราเร็วสิบกิโลเมตรนะครับอัตราเร็วคือหกสิบ กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมง นะช่วงที่สามครับเคลื่อนที่อีกสิบกิโลครับ อัตรากิโลเมตรนะครับกิโลกรัมกิโลกรัมเรื่อยเลยนะครับ เอ่อเคลื่อนที่อัตราเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เวลาถ้าเวลาเราสงสัยว่าโจทย์ข้อนี้ทำยังไงนะครับให้น้องพยายามมองหาสิ่งที่โจทย์สิ่งที่โจทย์ถามก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ ให้พยายามมองหาสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไรคิดจากตรงนี้นะครับ กันแน่ นะอย่างข้อนี้นะครับโจทย์ถามหา โจทย์ถามหาอัตราเร็วเฉลี่ยครับ วิธีคิดอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยต้องเอาทั้งหมดมาเฉลี่ยกันถูกไหมครับตามชื่อเลยนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ v average นะครับจะมีค่าเท่ากับเอา s ทั้งหมดครับ s ทั้งหมด หารด้วยเวลาทั้งหมดครับ นะถ้าใครเรียนด้วยกันนะครับจะรู้ว่าพี่ชอบเขียนว่า s all หารด้วย t all นะครับ sol all นะซึ่งข้อนี้เนี่ยเห็นกันตรงๆนะครับว่า s ทั้งหมดเนี่ยคือ ช่วงนี้ครับเนี่ยสิบ สิบ สิบเห็นไหมครับนะ s ทั้งหมดมันคือ สามสิบกิโลเมตร นี่ชัดเจนนะครับทำไมพี่ไม่เปลี่ยนหน่วยครับน้องสังเกตพี่ยังไม่เปลี่ยนหน่วยตั้งแต่แรกทำมายังไม่เปลี่ยนหน่วยเลยนะครับทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่ถูกสอนว่า ถ้ามีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นเมตรต่อวินาทีสิเป็นเพราะว่าในโจทย์ครับมันก็ให้เราตอบเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วเห็นไหมครับ นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนหน่วยมันนะครับคิดกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเลย นะ ทีนี้ครับเวลาเวลาที่ให้โจทย์เนี้ยนะครับเขาให้ v เรามาครับเนี่ย v หนึ่ง v สอง v ช่วงที่สองแล้วก็ v ช่วงที่สามนะครับให้ s ช่วงที่หนึ่ง s ช่วงที่สอง s ช่วงที่สามครับดังนั้นการไม่มีเวลาเป็นอุปสรรคของเราไหมไม่เป็นนะครับเราก็หาเลยนะครับ t หนึ่ง เท่ากับ s ส่วน v หนึ่งนะครับ s เป็นสิบครับความเร็วเป็นสี่สิบหาได้หนึ่งส่วนสี่ครับทำนองเดียวกันนะครับทำให้น้องจะได้ t สองเนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนหก แล้วก็ได้ t สามนะครับเท่ากับหนึ่งส่วนแปด ชั่วโมงนะครับตัวโดยตัวเป็นชั่วโมง นะเราคิดชั่วโมงกันอยู่นะครับ อ้าวแล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับสามสิบหารด้วยหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนหกนะครับแล้วก็บวกหนึ่งส่วนแปดเห็นไหม นะก็จะเท่ากับ <coughs> นะครับอันนี้คอนอมันง่ายมากนะครับคอนอคือยี่สิบสี่ นะข้างบนเป็นสามสิบนะ นะครับข้างล่างจะได้สิบสาม นะครับทีนี้ก็คิดเลขไม่ยากแล้วนะครับมันคือสองร้อยสี่สิบคูณสองร้อยนะครับคูณยี่สิบสี่นะครับคูณสามสิบโทษนะครับหารด้วยสิบสามข้อนี้ก็ใจดีนะครับเขาบอกให้เราตอบแค่ว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่าสิบหกทีนี้เนี่ยดูมันดูไม่ยากครับมันคือยี่สิบสี่คูณสามสิบเนี่ยมันได้ทั้งหมดประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบถูกไหมครับถ้าหารสิบสามเนี่ยไม่ถึงหกสิบแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับคำตอบนะคือ v average นะครับ v เฉลี่ยนะครับมีค่าเท่ากับมีค่าน้อยกว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนนะครับไม่ต้องคำนวณเลขนะครับเพราะคำนวณไปเสียเวลาเปล่านะเสียเวลาทำข้ออื่นโดยใช้เหตุนะครับถึงน้องคำนวณออกมาก็ได้ต่ำกว่าอยู่ดีนะครับเนี่ยจริงๆแล้วแม่มันคือเจ็ดร้อยยี่สิบหารสิบสามนะครับมองด้วยตาก็พอรู้พอรู้ได้ว่าไม่ถึงหกสิบแน่นอน นะครับ นะถ้าถ้าใครคำนวณนะครับลองกดดูก็ได้นะครับไม่ได้ห้าสิบห้าโดยประมาณ โอเคไหมครับซึ่งไม่ถึงหกสิบอยู่ดี นี่คือแบบแรกครับถามอัตราเร็วเฉลี่ย นะครับ แบบที่สองคือยังคงเล่นกับ concept ของอัตราเร็วเฉลี่ยต่อไปนะครับเรามาดูตัวอย่างกันต่อนะครับในข้อ ในข้อเจ็ดสิบห้านะครับของตคห้าสองถ้าใครจดไม่ทันนะครับก็ stop pause video นะครับแล้วก็ ลองไล่จดตามดูนะครับแล้วค่อยแล้วค่อยรันวิดีโอต่อนะ อามาดูต่อนะครับในข้อเจ็ดสิบห้าของตคห้าสองนะครับเขาบอกว่ามีมดนะครับซูมให้ดูนะครับมีมดตัวหนึ่งนะเดินบนกระดาษกราฟครับเริ่มจากพิกัดหนึ่ง สี่นะครับเดินไปตามเส้นโค้งดังภาพนะนักเรียนบันทึกตำแหน่งของมดทุกๆหนึ่งวินาทีครับ เขาถามว่าทิศของความเร็วเฉลี่ยเห็นไหมครับถามเฉลี่ยอีกแล้วนะครับในช่วงเวลาที่หนึ่ง ศูนย์ถึงสามวินาทีเนี่ยประมาณได้ว่าอยู่ทิศทางใดนะครับ อ่ะตาม concept ครับ ความเร็วค่าเฉลี่ยนะครับหาได้จากการกระจัด หมายเมื่อกี้อัตราเร็วใช่ไหมนี่การกระจัดนะครับการกระจัดทั้งหมด S all หาได้ T all นะครับ ทีนี้ดูภาพนะครับในภาพเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสามถูกไหมครับมดก็เดินโยไปเยมาอย่างนี้นะครับถ้าเอาการกระจัดครับการกระจัดคิดจาก ลากต้น ไปหาท้ายนะครับลากต้นไปหาท้าย นะดังนั้นในรูปนี้ครับการกระจัดนะครับจะมีทิศจากตรงนี้เร่งเป็นเส้นตรงไปนะครับเป็นเส้นตรงไปนะครับไปจนถึง ที สาม คือพี่ขีดใน พี ดี เอฟ ไม่ได้นะครับก็ขออนุญาตขีดในนี้แล้วกันว่าขีดแล้วกันนะครับการกระจัดจะมีเส้นอย่างนี้ครับ ลากไปปื้สเห็นไหมครับ นะเขาถามว่าจะมีทิศทางไหนเห็นไหมครับทิศทางไหนนะซึ่ง V มีทิศเดียวกับ S ครับนะครับ V มีทิศ เดียว กับ S นะครับ S all V average นะ S all นะครับดังนั้นนะครับข้อนี้จึงตอบว่าเป็นทิศตะวันออกครับเห็นไหมครับลากตรงไปทิศตะวันออกนะตอบง่ายๆแค่นี้ concept อยู่ที่ว่าต้องเอา S ทั้งหมดหาในเวลาทั้งหมดนะครับเขาคิดศูนย์ถึงสามถูกไหม ก็ต้องลากตรงๆไปนะครับแล้วถ้าเข้าอุตรินะครับดันคิดศูนย์ถึงสองน้องๆน้องๆต้องลากเฉียงนะ โอเคไหมครับข้อนี้เขาคิดศูนย์ถึงสามจะเห็นว่าข้อนี้ไม่ต้องคำนวณเลขอะไรเลยนะครับแค่แค่ concept แค่นี้ถามแค่นี้จบ นี่คือแบบแรกนะครับการคิดอัตราเร็วเฉลี่ยนะแบบที่สองเขาจะถามกันครับคือนิยามของความเร็วและอัตราเร็วที่หลายคนสับสนนะครับมาดูตัวอย่างกันนะครับ นะครับอย่างในข้อเจ็ดสิบสี่นะครับ เขาบอกว่ามาตรวัดความเร็วบนหน้าปัดรถยนต์นะครับชี้ที่เลขหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหมายความว่าอย่างไร เราต้องเข้าใจก่อนอย่างนี้นะครับว่าปริมาณมีสองปริมาณที่พูดถึงความที่พูดถึงการเคลื่อนที่ของรถนะครับก็คืออัตราเร็ว v อัตราเร็วนะครับเป็นปริมาณที่บอกขนาดอย่างเดียวครับไม่มีทิศขนาด only นะครับไม่มีทิศอีกตัวหนึ่งคือความเร็ว เป็นปริมาณขนาดและทิศทางนะครับบวกทิศด้วย ทีนี้เนี่ยบนมาบนมาตรวัดรถยนต์นะครับบนหน้าปัดรถยนต์ของคุณพ่อเรานะครับเวลาเราอ่านหน้าปัดเนี่ยเราจะรู้แค่ว่ารถยนต์นะครับวิ่งเร็วขนาดไหนแต่เราจะไม่รู้ว่ารถยนต์เนี่ยวิ่งไปทางไหนโอเคไหมครับเพราะบนหน้าปัดไม่ได้มีเข็มทิศนะครับหน้าปัดไม่ได้มีการบอกว่า รถยนต์ตัวนี้วิ่งเร็วแค่ไหนนะครับมันบอกแค่ว่ารถยนต์เนี่ย เออไม่ใช่ขอโทษมันไม่ได้บอกว่ารถยนต์ไปทางไหนนะครับบอกแค่รถยนต์วิ่งเร็วแค่ไหนนั้นอ่านดูครับ ข้อหนึ่งขณะนั้นรถยนต์มีความเร็วเฉลี่ย หน้าปัดไม่ได้บอกความเร็วเฉลี่ยครับนะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งข้อสองผิดนะครับข้อสามนะครับขณะนั้นรถยนต์มีความเร็วขนาดใดขนาดหนึ่งเห็นไหมความเร็ว ไม่ใช่นะครับหน้าปัดบอกอัตราเร็วโอเคไหมครับเพราะบอกแต่ขนาดอย่างเดียว นะไม่บอกทิศนะครับเพราะฉะนั้นต้องตอบข้อสี่ครับขณะนั้นรถยนต์มีอัตราเร็วขนาดใดขนาดหนึ่งนะครับเท่ากับหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจำไว้นะครับหน้าปัดรถยนต์ บอก อัตราเร็วนะครับหน้าปัดทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับถ้าไม่ได้บอกทิศทางบอกแต่อัตราเร็วเท่านั้นนะครับแต่พี่ไม่แน่ใจว่าจะมีข้อสอบแนวไฮเทคหรือเปล่าเช่นเครื่อง จี พี เอส นะครับเครื่อง จี พี เอส พี่ถ้าเครื่องถ้าเป็นเครื่อง จี พี เอส เนี่ยมันจะบอกทั้งความเร็วของเราและทิศทางของเราถูกไหมครับถ้าอย่างนั้นน่ะมันจะบอกอัดมันจะบอกทั้งความมันจะบอกความเร็วได้นะครับบอกขนาดและทิศได้นะไม่แน่ใจอย่างนั้นมาหรือเปล่านะครับ โอเคนี่คือแนวที่สองครับเล่นกับ concept ความรู้ของเรา นะครับแนวที่สามครับคือเล่นกับไอ้สูตรสี่สูตรที่เราเรียนกันนั่นแหละครับนะครับในช่วงสามปีมีมาสองข้อนะครับมาดูกัน เช่นในข้อนี้นะครับเป็นข้อเจ็ดสิบห้านะของการเคลื่อนที่แนวของข้อสอบนะครับกค มีนาห้าสิบสองนะครับมีนาห้าสิบสองข้อนี้บอกว่านะครับรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว วี ศูนย์ นะครับแล้วเบรกนะอัตราเร็วเท่ากับ เอ็กซ์ ศูนย์ ระยะทางเท่ากับ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับแล้วรถคันนี้เนี่ยเคลื่อนที่ต่อไปความเร็วเป็นสองเท่าของความเร็วเดิมนะครับจะมีระยะเบรกเป็นเท่าใด นะโอเคครับเรามาวาดรูปประกอบกันนะครับก็คือมีรถคันหนึ่ง นะมีรถอยู่คันหนึ่งนะครับตอนแรกนะครับตอนแรกเนี่ยความเร็วดั้งเดิมเนี่ยเป็น วี ศูนย์ นะครับระยะที่ต้องเบรกครับคือ เอ็กซ์ ศูนย์ แปลว่าต้องมี ความหน่วงนะครับ A เนี่ยมาต้านแน่นอนนะครับตาม concept ของการเบรกด้วย แรงนะครับทีนี้เขาบอกว่ารถคันนี้นะครับเปลี่ยนไปวิ่งเป็นความเร็ว สอง วี ศูนย์ แทน นะแล้วจะเบรกระยะทางเท่าไหร่นะครับให้เป็น เอ็กซ์ สอง นะครับนี่ถึงสูตรนี้ครับ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส ครับไอสูตรสี่สูตรหลักนั่นแหละนะครับถ้าเบรกครับความเร็วปลายเป็นศูนย์ ไหมครับความเร็วต้นในข้อในที่นี้คือ v ศูนย์กำลังสองนะครับ แล้วก็ลบกับ สอง เอ ถูกไหมครับลบเพราะว่า a ต้องเป็นลบนะทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะครับ x ศูนย์ สิ่งที่สมการให้ได้คือแบบนี้นะครับก็คือ สอง เอ x ศูนย์ เท่ากับ v ศูนย์กำลังสอง แบบนี้นะครับนี้ตอนหลังนะครับตอนหลังเอาใหม่คิดตอนหลัง นะครับตอนหลังก็เหมือนกันครับ เบรกความเร็วปลายเป็นศูนย์ นะความเร็วต้นทีนี้เปลี่ยนใหม่ครับเป็น สอง วี ศูนย์กำลังสอง นะแล้วก็ลบกับ สอง เอ เอ็กซ์ สอง ก็ได้ว่า สอง เอ นะครับ x สอง เนี่ยเท่ากับ สี่ วี ศูนย์กำลังสอง นะครับเราก็จับ ไอ วี ศูนย์กำลังสองเมื่อกี้มาใส่ตรงนี้นะครับ จะได้เป็น สอง เอ เอ็กซ์ สอง เท่ากับ สี่ คูณกับ สอง เอ เอ็กซ์ ศูนย์ ทีนี้ สอง เอ มันเท่ากันนะครับเพราะว่าบอกอะไรมันบอกว่าเบรกและแรงเท่ากันนะครับเบรกและแรงเบรกเท่ากันถ้าเบรกและแรงเท่ากันความหน่วงที่เกิดจากการเบรกย่อมเท่ากันแน่นอนนะครับดังนั้นเอาสีแดงตัดนะครับ สอง เอ ตัดหายไป สอง เอ ตัดหายไปนะครับจึงเรียกได้ว่า เอ็กซ์ สอง นะครับ มีค่าเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับออกโจทย์ธรรมดาอย่างนี้เลยนะครับเอาการเคลื่อนที่นี้มาหลอกมาบัฟเรานะครับยังมีอีกครับยังมีอีกครับอีกแนวหนึ่งนะครับคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับคือเปลี่ยนความเร็วเป็นสองเท่าแล้วก็ถามหาระยะทางนะครับก็คือข้อ คือข้อเจ็ดสิบห้านะครับในข้อสอบปีห้าสองเดือนกรกฎาคมแล้วสังเกตเห็นว่าเข้ามา pattern เดียวกันเลยนะครับอ่านโจทย์ดูก่อนนะครับเครื่องบินลำหนึ่งนะเริ่มหยุดนิ่งนะครับด้วยความเร่ง A ทะยานขึ้นบนฟ้าด้วยอัตราเร็ว V ถ้าต้องการให้เครื่องบินลำนี้นะครับทะยานขึ้นฟ้าด้วยอัตราเร็ว สอง วี ต้องใช้ระยะทางวิ่งเท่าเดิมนะครับต้องขึ้นความเร่งเท่าไหร่ ก็คล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าข้อนี้นะครับสิ่งที่สิ่งที่เขาหาความแตกต่างกันคือความเร่ง อ่ะมานะครับก็เครื่องบิน เป็นเป็นกล้องกลมกันนะครับเครื่องบินนะครับมีลานบินยาวเท่าเดิมครับยาว S เท่าเดิมตลอด นะครับภาพตอนแรกนะครับเริ่มต้นด้วยเริ่มต้นด้วยความเร็วเป็นศูนย์ นะครับ ปลายทางต้องการความเร็ว v นะเร่งด้วยความเร่ง a นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า เริ่มต้นเป็นศูนย์เหมือนเดิม นะครับแต่ว่าปลายทางต้องการความเร็วเป็น สอง วี นะครับระยะวิ่งมี s เท่าเดิม นะต้องการ a เท่าไหร่นะครับหา a สอง ก็เหมือนเดิมเลยครับใช้สูตรนี้ครับ v square เท่ากับ u square บวก สอง เอ เอส นะครับ v นะครับอันแรกเป็น v ธรรมดาถูกไหม v เป็น v นะครับกำลังสองนะ u เป็นศูนย์ครับบวกกับ สอง เอ เอส แต่ตอนหลังครับต้องการเป็น สอง วี ทั้งหมดกำลังสอง นะครับบวกเท่ากับศูนย์ครับบวกกับ สอง เอ สอง เอส จากสมการที่หนึ่งสมการที่สองมาเทียบกันครับ นะดูก็รู้นะครับ เอ่อจะมาตัดกันก็ได้นะครับจะมาหารกันนะเอาสมการที่สองนั่งนะครับหารสมการที่หนึ่ง จะได้ สี่ วี กำลังสองนะครับหารด้วย v กำลังสองเท่ากับ สอง เอ สอง เอส หารด้วย สอง เอ เอส นะครับ s มันเท่ากันถูกไหมครับตัดได้ นะสองมันเท่ากันตัดได้นะครับ v กำลังสองเหมือนกันตัดได้ นะจะได้ว่า เอ สอง นะครับ เท่ากับสี่เท่าของ a แรก นะก็จะตอบข้อสี่ครับ ไหมครับไม่ยากเลยนะครับคิดเหมือนกันเลยนะการเคลื่อนที่สองตอนที่มีที่มีแรงเหมือนกันนะครับคือน้องต้องจำไว้นะครับโจทย์ฟิสิกส์เนี่ยถ้าเป็นการทดลองสองครั้งเคลื่อนที่สองตอนหรือทำอะไรสักอย่างสองทีนะครับแล้วมันชอบมีตัวแปรที่มันบอกเรามาน้อยๆนะแสดงว่าต้องเป็นการตั้งสองสมการนะครับหรือตั้งสมการมาเท่ากันตัดกันอย่างแน่นอนนะครับคิดเป็นแนวคิดแบบนี้ โอเคนี่คือ pattern ที่สองครับลักษณะของการทำโจทย์แบบ ใช้สูตรมานั่งคำนวณนะครับยังมีอีกครับยังมีอีกข้อหนึ่งนะครับ มาดูกัน อยู่ในโจทย์ตุลาคมครับปีสองห้าห้าสองนะครับ เป็นการพูดถึง รถสองคันนะครับเราลองอ่านโจทย์ดูนะครับน้องๆพี่แนะนำว่าตอนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับให้ลองปริ้นโจทย์ทั้งหมดที่อยู่ดาวน์โหลดได้นะครับออกมาให้หมดเลยแล้วมากองไว้นะครับจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะโอเคครับ กำหนดให้ขับรถนะครับด้วยอัตราเร็วห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประสานงานรถอีกคันหนึ่งที่แล่นเข้ามาด้วยความเร็วอัตราเร็วเอ่ออัตราเร็วสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับจะเกิดความรุนแรงใกล้เคียงการตกตึกประมาณกี่ชั้น วิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ครับเราต้องรู้ก่อนว่าการรถวิ่งเข้าหากันนะครับ รถ A วิ่งเข้าหารถ B เนี่ยนะครับ โทษนะครับไม่หนึ่ง รถ A นะครับวิ่งเข้าหารถ B เนี่ย นะครับมันจะเหมือนกับมีรถยนต์คันเดียวครับ นะครับ วิ่งด้วยความเร็วของ A และ B บวกกัน นะครับเข้าชนอีกคันอยู่ที่อยู่ที่อยู่นิ่งๆได้ นี่ภาพไหมครับสมมุติรถคันแรกเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วแปดสิบอีกคันวิ่งด้วยความเร็วเอ่อคันแรกวิ่งความเร็วห้าสิบอีกคันวิ่งด้วยความเร็วสามสิบ มันเหมือนกับมันเหมือนกับคันแรกครับวิ่งด้วยความเร็ว แปดสิบนะครับพุ่งเข้ามาชนกันนะพุ่งเข้ามาชนกันนะครับดังนั้นแปลว่าจริงๆแล้วตอนนี้รถคันนี้นะครับเหมือนวิ่งด้วยความเร็วประมาณห้าสิบบวกสามสิบนะครับเท่ากับแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหัวข้อนี้ความเร็วสัมพัทธ์ครับเป็นเรื่องของความเร็วสัมพัทธ์นะเราไปหาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับมีออกอยู่ประมาณปีสองปีเหมือนกันนะครับ V สัมพัทธ์แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อธิบายให้ตอนท้ายก็ได้นะครับ โอเคแปลว่าตอนนี้นะครับเขาต้องการทราบว่ารถจะวิ่งด้วยความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยต้องตกตึกกี่ชั้น นะครับคือเรามีตึกนะครับเราต้องการให้มันตกตึกเนี่ยแล้วมีความเร็วเท่ากับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากัน นะคิดเหมือนรถตกตึกอะครับให้ตรงปลายเนี่ยมันเร็วแปดสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับทำไงก็ได้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเขาต้องการทราบความสูงของตึกใช่ไหม ใช้สูตรนี้ครับ จาก v square เท่ากับ u square นะครับบวก สอง as จี เอส นะครับเพราะเป็นการตกแนวดิ่งใช่ไหม นะ v เท่าไหร่นะครับ v ต้องการเป็นแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใช้หน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเราต้องเราคิดค่า g เราใช้สูตรไปหน่วย s ในหน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็เป็นแปดสิบคูณห้าส่วนสิบแปดนะครับเปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาทีใช้ห้าส่วนสิบแปดนะครับ ตัดเลขกันครับ เอ่อสอง เก้า สิบแปดนะครับสอง สี่สิบได้แปดสิบนะครับมันก็คือสี่สิบคูณห้าสิบได้สองร้อยหารเก้า ติดไว้ก่อนนะครับ โอเคนะมาคิดต่อนะครับ v square เป็นสองร้อยหารเก้านะครับกำลังสอง เท่ากับศูนย์นะครับบวกกับสอง g ประมาณ เก้าจุดแปด นะครับแล้วคูณกับ s โอเคไหมครับมาคูณกับ S นะครับก้อนนี้นะครับจะได้ค่าประมาณเอ่อสี่ร้อยแปดสิบแปดนะครับจริงจริงๆเราไม่ต้องคิดเลขละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะครับเราถัวถัวได้ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนข้อสอบจริงครับน้องๆไม่มีเวลามาคิดเลขละเอียดขนาดนี้หรอกครับคิดประมาณสี่ร้อยนะครับหารด้วยแปดสิบเอ็ดราวๆนี้นะครับเท่ากับสองนะครับคูณประมาณ เก้าจุดแปด นะแล้วคูณกับ S เก้าจุดแปด ก้อนนี้นะครับจะมีค่าแถวๆประมาณ ยี่สิบถูกไหมครับประมาณยี่สิบก็เอาไปหารครับเอาไปหารครับหารค่านี้ S จะมีค่านะครับเท่ากับราวๆยี่สิบ นะครับหารได้แปดสิบเอ็ด เห็นไหมครับไม่ใช่สี่ร้อยครับสี่ศูนย์ ศูนย์มีศูนย์สองตัวนะครับ สองพันแปดสิบเอ็ดนะครับซึ่งก็จะมีค่าราวๆยี่สิบสี่กว่าๆนะครับ ยี่สิบสี่จุดแปด นะซึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณหกชั้นนะครับประมาณหกชั้นได้ โอ้เชี่ย